ว้าว โอเค เปิด ulti เลย นี่แล้วก็เปิดอีกครั้ง โอ้ นี่จ้ะนี่แล้วก็อะไรเหรอจ๊ะ เปิด ulti เลยจ้า นี่ โอเค ไป ดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง PeeJee The Gaming นะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ หรือก็คือมันเพิ่งเข้ามาได้นานกว่านานแล้วนะจะพาผ่าน quest นะครับผมครั้งนี้ท่าทางน่าจะสนุกด้วย อันดับแรกจะพาไปผ่าน quest ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปผ่าน quest เราต้องรู้ถึงกิจกรรมของวันนี้ก่อนนะครับ กิจกรรมของครั้งนี้ก็คือยามกุหลาบบานอีกครานั่นเองครับผมนามแห่งความภักดี นั่นคือชื่อของ skin นะครับของ LISA นะครับผมเขาขอพูดเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมเนี่ยมีของแจกให้เราด้วยนะครับนี่ฟรีด้วยหนังสือเวทมนต์ก็ด้วยโอ้โหเนี่ยครับ item ต่างๆเนี่ยครับอัญมณีไว้ไปเพิ่มอาวุธนะครับ นี่แล้วก็เงินทองครับโอเค let's go เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยจ้ะโอเค let's start พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกับคนเจ้าของที่อยู่ใน quest นะครับ ทางนักราชการอะไรนี่เนี่ยนะครับผมเขาก็จะบอกว่าเราต้องไปเจอใครบางคนแล้วครับ และจากนั้นเราก็จะได้รู้เองครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ หรือก็คือเราแค่ไปคุยกับคนที่เป็นเจ้าของนี่เองนะครับ หรือก็คือมันก็ไม่เชิงว่าเป็นเจ้าของนะครับ มันก็แค่เหมือนว่าแขกรับเชิญอะไรประมาณนี้นี่แหละครับผม อันนี้ผมขอข้ามนะครับ เราจะมาเจอกับเขาที่ร้านที่นี่นะครับผม นี่
私が昔よく飲んでいたものですもの。
และแน่นอนครับนี่ครับใครๆก็รู้นี่ครับโอ้เซ็กซี่ตายเฮ้ย
よく知ってるわ。
พอแล้วพอแล้ว
ガフロ先
นี่แหละครับโอ้ด้านหลังนี่ก็ยังแจ่มละครับ
今は兄弟子として呼ぶより、
โอ้ โอเคครับ
ガフロ先生
เอาเราเลิกพูดไร้สาระแล้วครับนี่เรารอลุ้นครับ
と言った方が
รอลุ้นรอลุ้นครับรอลุ้น
私たち、もう古い付き合いでしょ。
เนี่ยครับคนที่คุยกับเจ้าของหรือก็คือไม่
どうしてそう延々とたわいもない話をするの？
เชิงว่าเป็นเจ้าของเนี่ยครับ เขาก็คงคุยกับอาจารย์ของเขาเนี่ยครับ
昔話をしたかと思ったら、
แน่นอนผมก็เฉลยไปแล้วนี่เนาะ
今度はコーヒーの話。
โอเครอก่อนครับนี่ครับรอนี่ฮะจะใครอื่นใครได้ครับ
何か言いたいことがあるなら、
ถ้าไม่ใช่
率直に言ってくれていいの。
นี่ครับ รอ
リサ、
ตืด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 และจะทำเสียงเพื่ออะไรวะ
君が教令院を離れたことは本当にもったいないことだった。
พอแล้วครับ
君ほどの才能と知恵を持つ者が
นี่ครับลิซ่าของเรานั่นเองครับผม
あのまま教令院に残っていれば、
นี่แหละครับ ลิซ่านี่นา
今ではハーバットの地位にもいたかもしれない。
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้อ๋อนี่แหละครับ เราก็จะเป็นเรื่องการนี้ก็คงจะเป็นเรื่องการบทสนทนาของคุณลิซ่ากับ เรื่องอาจารย์ของเขาเนี่ยครับ ที่อยากดึงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับเอาเป็นว่าเราจะไม่ขอ spoil ตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้เราจะแค่มาพบเกี่ยวกับลิซ่าเฉยนะครับขอข้ามตรงนี้พอพวกเขาคุยกันมาจนถึงตอนนี้นะครับนี่เขาก็จะสังเกตเห็นเราแล้วนะครับนี่ครับนี่เห็นไหม
大事な仕事よ。時間、知恵は世界の隅々にまで秘められている。一滴の中にある知識を軽んじてはならない。
นี่เห็นไหม ไม่ถึงกี่วินาทีเดียวก็ เห็นได้ยินเลยล่ะครับ รอสักครู่เลยแป๊บหนึ่งรอสักแป๊ะนะครับ
これは先生の口癖だった。優秀な学者は細部をを見落とさないわ。
ฮีท โอ้โห
ガホー先輩、
ยังโอ้โหโอ้ย
やっぱり昔と同じように、
ยังอีกยังอีกอ้าว
あなたのことは先輩と呼んでもいいかしら。
ไม่ได้สังเกตเลยบอนี่เฮ้อ แต่จริงก็สังเกตนานแล้วนะมั้ง
さっきはあなた、
เอาละครับรอดูหน่อยจ้า
言葉の最後を間違えていたわよ。
นี่ฮะเขาก็จะคุยบทสนทนาบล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 า
それと、もう一つ見落としている細部があるわね。
นี่เห็นไหมเขาสังเกตเห็นเราแล้วล่ะครับเนี่ยเห็นไหม
今この時、
โอ้โห
二人の人物が
ตายแล้วครับ นี่ครับ
私たちの話をこっそりと聞いているわ。
ตัวละครเอกก็โอ้ ยปวดหัวทำไมถึงรู้ได้ฟะ
しかも、
นี่แหละครับโอ้โหเอาจริงแท้นี่
長いことね。
เห็นป่ะน่ะ
そこの二人、
เห็นไหม
私たちに何の用かしら？
นี่แหละครับ นี่แหละสบายตอดเลย
でもないことが起こっているみたいね。
พอมาถึงตรงนี้นะครับนี่เราก็จะมาคุยกับ LISA ตรงโต๊ะนะครับผมก็จะคุยเกี่ยวกับว่าทำไมถึงคุยกับคนคนนั้นนะครับพอคุยกันไปมาๆเดี๋ยวก็จะมีเรื่อง
ええ、ジンが私に長めの有給休暇をくれたの。
quest มาให้เรานี่แหละครับผม
せっかくのお休み、あなたたちは聞いたことあるかわからないけど、
หรือก็คือเธอควรจะฝาก quest ไว้ให้เรานี่แหละฮะ
私はかつて、
โอเคตรงนี้ผมก็ขอข้ามนะครับผมเดี๋ยวจะไปเจอฉากมันเลยครับผมนี่จ้านี่แหละครับเราก็จะถึงอยู่ตรงนี้นี่แหละครับผม
でも、卒業した後は教
แต่ก็ผมก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมลงคลิปช้าเอามาพูดป่านนี้จะได้อะไรวะเอาเป็นว่าเลิกพูดแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นผ่าน quest ต่อนะครับนี่มันขึ้นสีฟ้าอยู่เนี่ย โอ้ยผิดที่ผิดที่จ้าลืมโอเคครับรีบไปด้านหลังเราก่อนว่าแต่อยู่ไหนอะ ด้านหลังนี่ไงนี่ไงเจอแล้วครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรารีบไปคุยกับเขาให้จบๆเลยนะครับ โอเคคุยกันเลยจ้ะ
君たち来てくれたか。
พอคุยกันมาจนถึงตอนนี้นะครับเขาก็จะอธิบายกฎต่างๆแล้วก็บอกว่าถ้าทางคุณจะพร้อมแล้วอะไรงั้นนี่แหละฮะ
見たところ準備は万端なようだね。ならよかった。では
เป็นว่าเราก็จะข้ามตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ครับเนี่ยพอมาจนถึงตอนนี้นะครับเราก็จะฟังที่เขาอธิบายนั่นต่างๆนี่นั่นนะครับผมนี่ระหว่างตัวละครนั่นแล้วก็นี่ครับ
まずは説明しよう。
skill ครับหรือก็คืออันนี้มันจะเป็น quest ที่ไว้สำหรับเราต่อสู้แหละครับหรือก็คือให้เราต่อสู้เป็นทีมนะครับหรือก็คือเราจะใช้ฮีโร่ทดลองอะไรก็ได้นะครับโอเคไม่ต้องพูดมากแล้วเสียเวลา let's go จ้า แต่อันที่จริงผมก็เล่นผ่านนานแล้วเนี่ยแหละครับ <laughs> โอ้ผมก็ต้องขอโทษเนี่ยนะครับเนื่องจากทำไมถึงเอามาทำคลิปตอนนี้ล่ะครับทำไมถึงไม่ทำผ่านไปทีละวันทีละวันอย่างนั้นล่ะครับก็ต้องขอโทษด้วยครับหนึ่งคือมันไม่ค่อยว่างนักนะฮะหนึ่งคือช่วงนี้มันค่อนข้างติดเรื่องกิจกรรมเล็กน้อยนะครับโอเคตอนนี้ผมก็จัด เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละครับไม่ต้องเสียเวลาอะไรแล้วงั้นเราก็เข้าไปเริ่ม let's go กันเลยละจ้าเอาละครับผมจัดเรียบร้อย let's แต่จริงผมก็เอาฮีโร่ทดลองมาเล่นนี่แหละครับ <laughs> เอาละครับไม่ต้องพูดแล้วเพราะงั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมนี่คือสิ่งที่เฝ้ารอตามหาจากนี่ครับจัดเลยอ้าโหเอาเฮ้ยโดนปั๊บก็โดนแฉวปั๊บเลยเหรอจ๊ะนี่ค่ะนี่ต่อไปนี่ก็สายฟ้าต่อนี่ครับนี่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 ครับนี่ยิงธนูยิงธนูแล้วก็บื้อปื้มเลยจ้าอ้า ตายสินี่เธอที่จะเล่นฉันเลยเหรอฮะนี่จ้ะนี่นี่นี่ไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องไอ้หุ่นกระป๋อง โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วธาตุหมดพอดีธาตุหมดพอดีเปลี่ยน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 โอเคอ้าวอีกแล้วโอ้ยไม่ค่อยถนัดเลยครับเนี่ยเวลาใช้ธนูเนี่ยโอ้ยตายเถอะ นี่จ้ะนี่ครับนี่นี่โอ้ อีกแล้ว ดีดีดีต้องหาจังหวะก่อนครับหาจังหวะ ดีดีดีเดี๋ยวโอ้อีนี่ก็น้อยเนี่ยน้อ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 ยเอานี่หันหลังหันหลังหันหลัง นี่จ้าโดนไฟพ่นเลยจ้านี่ตายเรียบร้อยจ้านี่ครับนี่นี่นี่จัดการได้แล้วหนึ่งโอ้โอเคโอเคโอ้จัดนี่ครับโอเคนี่จ้าโอ้โอ้ตาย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 จัดการในตัวพวกนี้ก่อนครับไอ้นี่มันตัวก่อกวนโคตรเลย ดีดีดีกลางโลกกลางโลกกลางโลกกลางโลโอเคเรียบร้อยจ้า มา นี่เลยมานี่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 จะจบแล้วจ้ะนี่นี่โอ้ยโอ้โห หลบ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 นี่จ้ะนี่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 ตายแล้วจ้านี่นี่ โอเคไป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 ยิงธนูแล้วก็วีดตอกนี่ครับ เอานี่กด skill ครับนี่นี่นี่ธาตุแรงครับแรงครับแรงครับแรงแรงนี่สำเร็จท้าทายรอบนี้แล้วครับผมครั้งแรกจบแล้วจ้าโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเล่นกับรอบที่2จ้ะเริ่มการท้าทายอีกรอบจ้ะนี่มาก็ต้องรอก่อนครับรอนี่อย่างเท่นี่แหละครับนี่เปิด ulti เลยโอ้โหน่ารอหลายนี่จ้ะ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 โอ้ โอเคแล้วก็เปิดนี่ต่อฮิวนี่แล้วก็เปิดธนูต่อเลยจ้ะนี่จ้ะนี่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 แล้วก็เอาเลยจ้ะคาซึฮะจ้ะนี่จ้ะโอ้ไม่ใช่คาซึฮะจ้ะอายาโตะจ้ะจัดเลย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 โอ้จัดเลยจ้ะจัดเลยจ้า โอเคครับเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเครอว้าว โอเคเปิด ulti เลยนี่แล้วก็เปิดอีกครั้งโอ้ นี่จ้ะนี่แล้วก็อะไรเหรอจ๊ะเปิด ulti เลยจ้านี่จ้านี่จ้า นี่จ้ะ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 ให้อยู่ในวงเล็บนี้ไว้เดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วนี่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 ได้แล้วเจอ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 นี่จ้า จบอย่างไวแล้วจ้า โอ้โห โอเคเรสอีกครั้งจ้ะเอาละค่ะจัดแน่งเลยนี่ครับอ๋อนี่เริ่มจากคาซึฮะเลยจ้ะรอก่อนให้พวกมันเข้ามาใกล้นิดนึงโอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ตายแล้วจะทำยังไงดีอ่ะว้าว อยู่ไกลเกินไปนี่เปิด ulti เลยจ้า นี่แล้วก็ ulti ของคาซึฮะจ้า โอ้ตายโอ้โหโดนอีกโดนถีบด้วยไม่รู้ถีบหรือโดนเตะนะคะแต่น่าจะโดนเตะหรือถีบนี่แหละโอเคเปิด ulti เลยจ้านี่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 จ้านี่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  ว้าวนี่ไอ้จะเลยไอ้เจ้าไอ้เจ้าและเมดแรงกว่าโอ้ยก็มันตัวทดลองนี่เนาะจ้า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  นี่จ้าจ้าจ้าโอ้ยตายดิเปิดอันนี้ต่อเลยนี่แล้วก็ ulti อีกจ้า ตายแล้วนี่จ้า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  นี่แล้วก็นี่คาซึฮะต่อเลยจ้ะ โอเค นี่โอ้ตาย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 แล้วไอ้ตัวละน่ารำคาญจริงๆว่ะนี่ค่ะ นี่เรียบร้อย โอ้ศัตรูใหม่มาแล้วจ้ะ ไอ้จริงผมก็เพิ่งมาในก็ป่านี่ก็รู้สึกเหมือนละอายนิดนึงนะครับนี่ ตายสิจัดเลยจ้ะละอายมากละอายมันละอายจริงๆ what นี่จ้ะนี่จ้ะโอ้ยมีน้อยเนี่ยนี่ ulti เลยจ้ะนี่ตีเปิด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 เอาของอายโตก่อนเลยจ้ะนี่จ้ะ นี่แล้วก็ของใครก็ไม่จาครับไอเทพสายฟ้าจัดเลยปิดฉาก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 อาจารย์อาจารย์โอ้โห นี่ครับวิญญาณตามถนนจบเรียบร้อยเย่เหรียญทองด้วยจ้าโอเคครับโอ้ยตายดีเล่นเหนื่อยนะครับ แต่ก็ไม่เหนื่อยหรอกครับเหนื่อยที่เหนื่อยก็คือเรื่องเลือดหรือตัวละครนี่แหละอ้าวโอเคเรียบร้อยแล้วจ้ะพอแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปรับ skin นะครับเนี่ยสำเร็จด่านทั้งหมดแล้วก็คะแนนท้าทายทั้งหมดที่สะสมจนถึง 10,000 คะแนนก็คือจะได้ skin ไปเลยนะครับนี่ครับรับ costume นี่ครับรอเอาละครับเร็วเร็วนี่ครับกดเลยจ้า นี่ได้แล้วครับนี่โอ้โห skin อะไรมันจะขาสวยถึงขนาดนี้เนาะอุ้ยผิดแล้วโอ้ยนี่แหละครับหรือหน้าอกนะอุ้ยทุกฉี่แรงคนเดียวพอแล้วพอแล้วครับเลิกทะลึ่งเลยแล้วครับแต่มันก็ถือว่าสวยดีนะครับเนี่ยน้ำแห่งความภักดีอันนี้มันเป็นชุด costume ที่ดูสวยมากเลยนะครับเนี่ยขอพูดเลย นี่ครับได้รับเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ก่อนอื่นไปรับของขวัญจ้ะนี่ครับ รับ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 นี่ครับรับเรียบร้อยแล้วจ้านี่ครับสำเร็จผ่านจนถึงเหรียญทองแล้วครับแต่ว่ามีแค่ด่านเดียวครับด่านที่4ที่ได้เหรียญเงินแทนโอ้โห โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นี่แหละครับผมนี่ครับจบแล้วนะครับสำหรับ costume ครั้งนี้นะครับนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนะครับเวลาที่มีตอนนี้น่ะมีถึงแค่8วันเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมที่จะรีบไปกดเข้าด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนี่ครับต้องนี่ครับรีวิว skin หน่อยจ้านี่ครับสวมเลย
リサ先生の授業で何を学びたいのかしら。
นี่ดูเนี่ยดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะครับนี่แล้วก็ดูสวยไปอีกแบบด้วยนะครับ costume ครั้งนี้ทำได้ดีเลยนะครับนี่ขอพูดเลยครับโอ้ช่างดูดีอะไรขนาดนี้นะโอเคพอแล้วเลิกคิดอะไรทะลึ่งทะลึ่งตรงจุดอื่นสักทีเถอะพอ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 ครับพอเอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็ จบเลยนะครับนี่แต่ถ้าเทียบกับไอ้ skin แบบ original แล้วผมคิดว่าแบบนี้ดีกว่านะครับผมมันดูน่ารักไปอีกนิดนึงนี่ดูสวยด้วยก็ถือว่าดีนะครับผมและแน่นอนครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะแน่นอนครับต้องกดไลค์ให้ถึง100ไลค์ขึ้นไปนะครับและแน่นอนครับต้องเข้ามาดูคลิปนี้ให้ได้ถึง100คนขึ้นไปนะครับผมถือว่าช่วยผมด้วยเถอะนะครับแล้วก็แน่นอนครับต้องกดติดตามผมให้ถึงสัก100คนก็ยังดีนะครับผมเอาละครับแต่ว่าอย่าลืมกดติดตามเด็ดขาดนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายและผมก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับที่ลงคลิปช้าบ๊ายบายครับ